เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เบจิโต้บลู Lr ของเราได้ Eza สักที หลังจากที่เกมก็ปล่อยให้มันได้ Eza ทีละขั้น ทีละขั้นเป็นระยะเป็นระยะเนี่ยสามขั้นด้วยกัน วันนี้เขาปล่อยครบแล้วสามขั้นนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปฟาร์มเหรียญหรือว่าฟาร์มเพชรฟ้าเนี่ยไปฟาร์มได้นะครับ ตอนนี้มันฟาร์มได้แค่จากด่าน quest เท่านั้นนะนะ ก็แนะนำว่าฟาร์มด่าน quest ยี่สิบแปด area ยี่สิบแปด ด่านที่หนึ่งนะครับผมก็จะได้ฟาร์มเพชรแบบเยอะสุดและของของการฟาร์มเพชรฟ้านะครับ เอามาแลกเป็นเหรียญ Eza ให้กับเบโตบูตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ Eza มาเรียบร้อยแล้ว เผื่อใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวพามาชมเลยแล้วกัน เนี่ย เราสามารถจะฟาร์มเพชรฟ้าได้จากด่านนี้นะครับ area ยี่สิบแปด แล้วก็แนะนำว่าเป็นด่านที่หนึ่งด่านนี้เลย ที่เจอกับซาตานเนี่ย มันจะได้เพชรฟ้าเยอะสุดแล้ว ให้ไปเล่นเก็บดีๆ นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่ไม่ได้ค่อยใช้ boost เท่าไหร่อ่ะก็ใช้ boost up ไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากฟาร์มไปเร็วเนี่ยใช้ boost up ไปได้เลย คุ้มแน่นอนนะ เอาล่ะ เรามาดูความสามารถของพี่โต้แดงของเรากันดีกว่านะครับ พี่โต้แดงตัวนี้นี่เป็นอดีตตัวฟรีที่เป็นขวัญใจใครหลายคนมากๆ ผมบอกเลยนะ เมื่อก่อนน่าจะได้ใช้งานกันบ่อยเลยแหละ ใครทันตอนที่ว่าเขายังมาแรกๆได้อยู่นี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เก่านะ เออสำหรับผมนี่เหมือนว่าจะมาไม่ทันตอนแรกๆนะ คือผมจำได้ว่าผมเข้าเกมมาก็คือมีตัวนี้มาแล้วนะสำหรับเบโตบูนะครับผม เรามาดูความสามารถหลัง Eza กันดีกว่านะอ่ะความสามารถผู้นำเนี่ยจะนำให้กับทีมของ Super Card คีบวกสี่ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนำทีมตัวดีเลยนำหนึ่งร้อยยี่สิบคีบวกสี่ดีมากนะในแง่ผู้นำตัวฟรีอ่ะอาจจะนำเปอร์เซ็นต์ได้ไม่เท่าแบบหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยซ้ำอ่ะแต่แบบมันก็เป็นผู้นำตัวฟรีอ่ะนะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะส่วนถ้าไม้ตายไม้ตายเล็กหลัง Eza จะเป็นการ stack เอ ที เค Defense นะครับแล้วก็ lower เอ ที เค ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมส่วนถ้าไม้ตายใหญ่นะครับผมของเบโตบูเนี่ย God Impact นะชื่อท่าจะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn นะครับแต่เป็นการเพิ่มแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอตอนท่าเล็กเนี่ย stack ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเฮ้ยสามสิบหรือยี่สิบวะน่าจะน่าจะยี่สิบมากกว่าอันนี้นะ stack ทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆแล้วก็ท่าใหญ่เนี่ยเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าเพิ่มแค่ turn เดียวนะครับผมประมาณนี้ ถามว่าแตกต่างจากก่อนที่ได้ Eza ตรงไหนนะครับก็คงจะแตกต่างที่ว่าถ้าไม้ตายเล็กเนี่ยมันเพิ่มของการ lower เอ ที เค เข้ามาแล้วก็ท่าใหญ่จะเพิ่มของการเพิ่ม defense เข้ามานะครับเมื่อก่อนมีแค่ เอ ที เค ไงท่าใหญ่นะเมื่อก่อนตีท่าใหญ่เสร็จปุ๊บ damage เด้งแต่ว่าพอ Eza เนี่ยมีการเพิ่ม defense มาด้วยก็ถือว่าดีตรงนี้คือมันก็ damage ก็ถือว่าใช้ได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ถึกไงดังนั้นการที่เขาเพิ่มความถึกเข้ามาแล้วก็ถือว่าตรงจุดแล้วนะครับผม มาต่อมา Passive Skill นะครับ Godly Fusion Power เปิดมาอย่างแรกจะมีการตั้งต้นนะครับ เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะบวก เอ ที เค Defense ให้ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อจำนวนการโจมตีที่เบโต้ทำการตีนั่นเอง และมันก็ต้องเป็นการโจมตีไม้ตายนะอันนี้นะฮะ ยิ่งเบโต้โจมตีไม้ตายบ่อยเท่าไหร่เนี่ย เอ ที เค Defense จะเพิ่มเรื่อยๆทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจะบวกสูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตีไม้ตายครบ ห้า ครั้ง อ่า ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ gameplay การเล่นของเบโต้หลักๆของมันนะ ต้องนั่งเก็บ passive ไม้ตาย ห้า ครั้งครบเก่งเลยนะครับความสามารถต่อไปจะเป็นความสามารถในการบวกคินะครับ บวกคิตามจำนวนเลือดที่เรามีอยู่นะครับ ยิ่งเราเลือดน้อยนะฮะ เรายิ่งได้คิเยอะนะครับ คินี่คือไอคิหลอดไม้ตายนะ ไม่ใช่โอกาสในการคิ ซึ่งคิเนี่ยจะบวกสูงสุดเลยก็คือบวกสิบคิเลยนะฮะ สิบคินี่แบบคุณได้ไม้ตายใหญ่โคตรง่าย ไม่ต้องเก็บบอลยังได้ไม้ตายใหญ่เลยแหละ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเราเลือดน้อยเบโต้ตัวเนี้ยจะได้ไม้ตายใหญ่แทบจะการันตีเลยนะครับผม เราไม่สามารถยกเลิกการตีไม้ตายใหญ่ของมันได้ เพราะมันบังคับเราใช้ถ้าเราเลือดต่ำนะครับผมนะ แล้วความสามารถต่อไปจะเป็นความสามารถในการที่จะบวกคิห้านะ เป็นโอกาสในการบวกคิห้าที่ medium chance โอกาสปานกลาง โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการได้คิบวกห้านะครับผม เป็นการสุ่มมาให้ตามจังหวะตาม turn นะ ส่วนความสามารถต่อไปนะฮะ เป็นความสามารถที่จะทำให้เบโต้ของเราเนี่ยมีโอกาสในการตีเบิ้ลไม้ตายนะครับผมเบโต้จะทำการโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้ง แล้วก็มีโอกาส high chance ในการที่จะติดเป็นไม้ตาย หลังจากที่เบโต้ตีท่าไม้ตายใหญ่ไปแล้วนะครับผม ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ บางคนอาจยังอาจจะเข้าใจผิดว่าเบโต้สามารถตีเบิ้ลได้แบบไม่ต้องมีเงื่อนไข แต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือต้องลั่นไม้ตายใหญ่ไปก่อน ถึงสามารถมีโอกาสในการตีเบิ้ลได้ ดังนั้นก็คือเราต้องให้เบโต้เนี่ยจริงๆก็ควรจะได้ไม้ตายใหญ่เนาะ เออ ถ้าได้ถ้าได้ไม้ตายใหญ่ก็คือมีโอกาสเบิ้ลจาก passive ด้วย แล้วก็จากกระดานด้วยเช่นกันนะ อืม ตามนี้นะครับผม สรุปก็คือเบโต้ตีได้สามครั้งนะ ตัวนี้ตีได้สามครั้ง แต่ว่าคุณต้องตีไม้ตายใหญ่ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายของเบโต้เนี่ย เบโต้จะได้คีบวกสอง แล้วก็สามารถปลดการ์ดศัตรูได้ ถ้าเกิดว่ามีตัวละคร Future Saga ใน turn ของเราสักตัวหนึ่งนอกจากเบโต้ตัวนี้นะครับ ถ้ามี Future Saga นี่คือจะปลดการ์ดได้ ซึ่งปลดการ์ดได้ถือว่าดีครับ เวลาเล่นด่านยากๆที่ว่าเราแพ้ทางธาตุหรือว่าเพื่อนใน turn เราแพ้ทางธาตุอะเบโต้ปลดการ์ดปุ๊บ เพื่อนเราสามารถที่จะโจมตีเข้า ได้ดีกว่าเดิมได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดี ประมาณนี้หลักๆของเบโต้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยความสามารถของมันมันก็จะเน้นไปทางทางสายตีเบิ้ลนะครับ เราต้องโฟกัสอยู่ที่สองจุดนะฮะ ตรงนี้ผมคิดว่าเราควรโฟกัสสองจุด จุดแรกเราต้องเก็บ stack ไม้ตายครบห้าครั้งก่อนให้ได้ไวที่สุดเลยนะ นั่นก็หมายความว่าจะไปเชื่อมโยงกับจุดโฟกัสที่สองก็คือคุณต้องให้มันได้ตีไม้ตายใหญ่ทุกรอบนะครับผม เพราะว่าเวลามันตีไม้ตายใหญ่อะมันจะได้การตีเบิ้ลจาก passive ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จากกระดานเนี่ยไปลุ้นให้มันติดเอาเองอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าบ้นบ้นบ้าอะไรจะบ้นบ้าอะไรเบิ้ลพัดเบิ้ลจาก passive เนี่ยมันจะเบิ้ลที่ high chance ซึ่ง high chance ผมว่ามันหวังพึ่งพาได้เว้ย โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดเบิ้ลเนี่ยผมคิดว่ามันมันคู่คู่ควรพอในการให้เราไปลุ้นเสี่ยงเอาตรงนี้ดังนั้นคิดว่าเราควรจะโฟกัสสองจุดใหญ่ๆนะก็คือให้มันได้ตีไม้ตายใหญ่แล้วก็ อ่าเก็บ stack ครบห้าครั้งหมดแล้วประมาณนี้นะไม่น่าไม่น่ามีปัญหาว่าเบโต้มันได้ไม้ตายใหญ่ง่ายมากๆอะเนาะ โอเคส่วนเรื่องของการอัพเส้นทางอัพกระดานเนี่ยผมก็จะอัพไปทางสายแบบนี้เลยของตัวผมเองนะครับเบิ้ลสิบเจ็ดคิสิบเก้า สังเกตว่าจะอัพเฉลี่ยกันเลยแต่ว่าผมชอบสายคิมากกว่าก็เลยเน้นไปทางสายคิมากกว่านิดหน่อยแต่ก็จะเห็นได้ว่ามันก็อัพเท่าๆกันน่ะเบิ้ลสิบเจ็ดคิสิบเก้าเนี่ยไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็จะแนะนำให้อัพคิตามผมเหมือนกันนะแต่ว่าก็อัพเฉลี่ยกันจะดีกว่าแบบอัพเฉลี่ยกันอย่างเงี้ยแหละจริงๆอย่าไปอัพให้มันห่างกันเยอะมากนะครับหรือว่าคุณจะอัพเบิ้ลนำคิตามก็ได้แต่ว่าขออย่างเดียวเลยขอให้เฉลี่ยกันคือจบแค่นี้เลยนะครับผมอย่าไปอัพห่างกันมากเกินไปไม่ดีแน่นอนนะ แล้วก็นี่ผมใส่ skill off ตามนี้เลยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ เอ ที เค เบิ้ล เอ ที เค นี่ก็ เอ ที เค เหมือนกันดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมจะได้ เอ ที เค ให้กับเบโต้บวกเยอะมากเนี่ย เอ ที เค ตั้งต้น สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับใส่แบบจุใจแน่นอนแล้วก็อัพลิงก์สิบมารอนานแล้วด้วยนะครับอยากเล่นมากปัจจุบันตอนนี้คือมันถึงเวลาของเราแล้วนะฮะทีมก็ตามสไตล์เบโต้เยอะมากเลยนะนี่ เป็นเบโต้บูที่เรียกได้ว่าตอนนี้เก่งที่สุดหรือยังในเซิร์ฟเวอร์ จี บี นะเออไม่นับเบโต้เขียวที่จะมาในอนาคตผมคิดว่าน่าเป็นเบโต้ตัวหนึ่งที่น่าจะ เก่งอันดับต้นๆแหละเบโต้บูนะอืม ของตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลอง test กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะ เอาล่ะมานี่เป็นทีม full team เบจิโตนะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเบโต้บูเขียวได้ EZA เนี่ยผมจะใส่มาแน่นอนก็เดี๋ยวรออีกไม่นานนะครับสิ้นเดือนนี้จะเจอแล้วเบโต้เขียว EZA ลูกรักหนึ่งเดียวใน ไอ ดี ผมรอก่อนนะลูกพ่อแต่ว่าตอนนี้รอไปก่อนยังไม่ได้ EZA ก็เข้าคลังต่อไปนะลูกมาเรามาเล่นเบโต้บูแดงกันดีกว่านะครับ ก็ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมรอคอยแล้วก็ชอบมากๆเหมือนกันเป็น Lr ตัวแรกๆในดีเลยก็ได้นะสำหรับผมนะ แล้วก็คิดว่าอีกหลายคนก็เช่นกันสำหรับเบจิโต้บลูตัวนี้นะครับเรียกได้ว่านั่งปั่น quest กันตอนนั้นคือแบบนั่งปั่น quest หา link skill นู้นซิ link skill นี้มาใส่จัดทีมสีนู้นนี่นั่นแบบ ตอนนั้นทำ quest สนุกมากแล้วก็พอทำเบจิโต้แดง Lr ได้เนี่ยมันภาคภูมิใจจริงๆนะตอนนี้เราก็ได้กลับมาใช้เขาอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าน่าแบบน่าประทับใจนะครับผมโอเคผมจะมาที่ด่าน Red Zone ง่ายๆแล้วกันไม่ใช่เป็นด่านที่ยากมากนะเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าพวกตัวละครอื่นๆในทีมมันจะมันจะเล่นไม่ไหวเอาเองนะฮะโอเคแต่ว่าผมไม่ได้เล่นในทีมแบบผู้นำลีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แรงเต็มที่เท่าไหร่ นะเพราะว่าเบโต้นี้เสียดายว่ามันมันไม่มันไม่ได้ติดใน cat พลังขึ้นเต่านะ มันติดพวกแบบ cat ผู้นำเจ็ดปีหมดเลยนะ Field Fighter Power Beyond Super Saiyan แต่ว่ามันไม่มี link skill ขึ้นเต่าหรือว่าพลังขึ้นเต่าที่เป็นใน cat ไง ผมเลยโคตรเสียดายเลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ท่าขึ้นเต่าไง มันใช้แค่ท่าแบบต่อยๆเตะๆของมันแล้วก็เบโต้ซอสอ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะหาผู้นำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากหน่อย นะจริงๆยาก ยากเลยแหละ ไม่รู้ตอนนี้ปัจจุบันมันใช้แค่ทีมของใครที่เป็นนำได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคมารอบนี้นะครับเบโต้แดงเราโผล่มาแล้ว โผล่มาลิงก์กับเบโต้ฟ้าได้อยู่นะเพราะเป็นเบโต้เหมือนกันแต่จะขาดลิงก์พวก Warrior God กับ Lr ไม่เป็นไรนะ นี่ได้ไม้ตายใหญ่ง่ายอยู่นะเห็นไหม โอเคผมจะเก็บไม้ตายใหญ่ไปเลยตีใส่ไอ้ตัวเหลืองนั่นแหละจัดไปเต็มที่ครับผมแบบนี้เลย จริงๆน่าให้เบโต้ฟ้าไปแทงช่องหน้าก่อนนะ จะได้เอานั่น passive ไอ้ support ไม้ตายเออพูดผิดนะครับมา defense ของเบโต้แดงเปิดมาที่หลัก หนึ่งแสนสามหมื่น ถือว่าไม่ ไม่น้อยจนน่าเกลียดแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะขนาดนั้นด้วยความที่ว่าเราต้องเข้าใจว่าตั้งต้นมันให้มาน้อยไง มันมีตั้งต้นน้อยครับแต่ว่าเราต้องทำใจก่อนว่ามันตั้งต้นน้อยอย่างนั้น defense เปิดมาจะน้อยหน่อยอย่างนั้นเราต้องพยายามให้มันตีไม้ตายไปบ่อยๆก่อนนั่นเองนะเพื่อเอา passive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stack เอ ที เค defense จากไม้ตายไปเรื่อยๆนะครับ damage สามล้านหกนะประมาณนี้ ต่อยเข้าไปติดคิเบิ้ลธรรมดาไม่ไม้ตายตามมาสวยนั่นแหละ ตีไม้ตายสองครั้งแล้วนะ ทีนี้ก็เหลือแค่เก็บอีกสามครั้งคือจบแล้วนะครับผมก็ถือว่าเร็วเหมือนกันรอบนี้นะ เป็นเพราะว่าผมอัพเบิ้ลเฉลี่ยไงมันก็เลยแบบติดง่ายหน่อยนะครับเวลาเราตีเบิ้ลบ่อยๆแล้วมันมันจะติดเบิ้ลจากกระดานง่ายขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนอาจยังอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเรามี passive การตีเบิ้ลบ่อยๆอ่ะแล้วเราไม่ได้แล้วเราได้ตีเบิ้ลบ่อยๆครั้งไปก่อนอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเบิ้ลจากกระดานให้มากกว่าเดิมดังนั้นผมก็เลยเอาเฉลี่ยกันนี่แหละแบบไม่ต้องไปอัพเบิ้ลนำมากอ่ะอัพคีนำน่าจะคุ้มกว่าในตรงนี้นะครับ โอเค turn นี้อาการไม่ดีเลยอ่ะ turn นี้อาการเหมือนจะเหมือนจะตายตลอดเวลาเลย ตัวละครแต่ละตัวนี่ไม่ดีเลยสามปีก็แพ้ทางเลยฮะโอเค สภาพไม่น่ารอดอ่ะ ใช้ทับสองชิ้นเลยไหมวะ เอาละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะจังหวะนี้มันจะลงเอยเช่นไรมาลองดูฮะผมก็มีทางเดียวคือต้องให้สามปีหลบไม้ตายอ่ะถ้าสามปีหลบไม้ตายได้ก็คือจบนะไม่ได้แชน มาหลบเฮ้ยจะเฮ้ยเป็นไงล่ะฮะผมจะลองให้เบโต้เขียวตัวนี้เนี่ยวนกลับไป support เบโต้แดง เพราะว่า turn เมื่อกี้ก็ไม่ได้มี support คอยช่วยนะ damage รอบแรกสามล้านแปด มันก็ต้องเข้าใจด้วยแหละว่าตัวมันไม่ได้เปิดมาจะเก่งเลยทันทีครับผม อย่างที่เราได้อ่านความสามารถไปอ่ะมันก็ต้อง build passive ไปก่อนต้องให้มัน stack เอ ที เค Defense ไปก่อนอย่างนั้นก็นับเป็นตัวละครที่ว่าใช้ระยะเวลาเพื่อการเก่งนะครับไม่ใช่เปิดมาจะเก่งทุกอย่างทำอะไรเป็นทุกอย่างเลยเราต้องคอยเลี้ยงเขาได้ดีก่อนนะฮะนี่ defense จากแสนสามนะครับขึ้นมาหลักแสนเก้าแล้วนะฮะเกือบสองแสน จากแค่การตีไม้ตายไปสองครั้งนะครับแล้วไม้ตายเล็กจากการ stack เนี่ย stack แค่ครั้งเดียวด้วยไงเออถือว่าเอาเรื่องนะ มา เบโต้แดงไปแท้งเลยนะครับ แต่จริงๆอย่างนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะ อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้น่าจะได้คุ้มกว่าเยอะเลยแหละ จัดมา เราจะให้เบโต้ฟ้าไป support ก่อนนะครับ เบโต้แดงเก็บไม้ตายเกือบครบยี่สิบสี่คิ ถือว่าหนักหน่วงแน่นอนจังหวะนี้โอเค มาไม่น่าตาย ไม่น่าตายครับ รอบนี้เนี่ยเบโต้แดงน่าจะ damage ขึ้นหลักสี่ล้าน up ได้ผมเชื่อเลย เพราะว่าไม้ตายเก็บเกือบยี่สิบสี่คิด้วยมี support จากไม้ตายของเบโต้ฟ้าอีกด้วย ได้เก็บ passive ไปแล้วสองครั้ง น่าจะสี่ล้าน up ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับถึงไหมมาลองดู นะ ห้าล้านสี่มันไม่ใช่แค่สี่ล้าน up แล้วบอลเอ้ย damage ดีดมาไกลเลยอ่ะติดคีห้าล้านเบิ้ลธรรมดาไปรอบหนึ่งล้านห้าอุ้ยเบิ้ลธรรมดาก็แรงนะเนี่ยล้านห้านะเบิ้ลธรรมดาล้านห้าผมว่าไม่เลวเลยนะเฮ้ย เอาเรื่องครับผม ผมว่าเก่งอยู่มัน มันแค่เปิดมาไม่ได้เก่งเต็มที่แต่พอคุณเล่นไปสักระยะหนึ่งกลางๆถึงช่วงกลางถึงช่วง late ๆก็เก่งอยู่นะ เพราะว่า ตีไม้ตายเสร็จมันก็เพิ่ม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงเวลาเราลั่นไม้ตายใหญ่ไปแล้วอ่ะ ดังนั้น defense แสนเก้าเมื่อกี้ ตีเสร็จไม้ตายปุ๊บเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก passive ประมาณหลัก สองแสน แล้วตีจากไม้ตายใหญ่ก็น่าจะ สองแสน up สองแสนห้า สองแสนหก เลยก็ว่าได้ดังนั้น defense ก็จะขึ้นหลัก สองแสน กว่าได้สบายๆในตอนนี้ นะครับแต่ว่ายัง build passive ไม่เต็มนะ ขาดแค่การตีอีกสองครั้งก็จะครบ passive นะครับการตีไม้ตายครบสองครั้ง นะ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมเสียดายหนึ่งจุดของเบโต้ตัวนี้ก็คือมันมันเก็บ passive แบบตีปกติไม่ได้อะคุณต้องย้ำแบบว่าคุณต้องตีไม้ตาย only อ่ะ คุณจะตีปกติมันไม่นับ passive นะเออต้องตีไม้ตายอย่างเดียวก็เลยแบบเสียดายนะฮะ มาผมจะไม่ใช้ item นะครับผมคิดว่าผมน่าจะรอดอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันถ้าตายก็คือลาก่อนอะไม่มีอะไรมาก โอเคหลบหนึ่งครับผมสวย สี่ล้านแปดจากสามปีครับใส่ไปขอเน้นๆขอคิเพราะถ้าไม่คินี่อาการหนักแน่นอนเพื่อนไปเอ้ยสวยโอเคทีนี้ก็เบโต้เหลืองจัดการได้แล้วนะครับชิวๆเลยทีเดียว เรียบร้อย ผมคิดว่าที่เมื่อกี้มันมันแรงเพราะเนื่องจากว่ามีปัจจัยสำคัญก็คือมีนั่นแหละ เรื่องไงมีลิงก์ Lr กับสามปีเว้ย พอลิงก์ Lr เป็นลิงก์ damage สำคัญมากมันเลยแรงไง แต่เธอเนี้ยเราไม่ได้มีลิงก์ Lr แล้วเออแต่ว่าจะเพิ่มเติมมันจะ support แทนจะแบบเปลี่ยนกันมี support มาให้แทนจากเบโต้เขียวนะครับ ก็น่าจะได้อยู่แหละ อาจจะให้อย่างนี้แล้วกันใช้เทียมทับไปเลยเนาะ โอเค เบโต้ฟ้าแท้งเหมือนเดิมตามสไตล์ แบบนี้ โอเค เบโต้แดงเก็บลูกแก้ว ไม่ครบยี่สิบสี่คิผมอยากทำยี่สิบสี่คิมากเลยนะ จะได้แบบเห็น damage เต็มพิกัดเต็มที่ไปเลย โอเคมานี่ defense สองแสนสี่ตั้งต้นนะครับ สังเกตว่าจะมันมันจะเพิ่ม defense ขึ้นเรื่อยๆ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 ไปเรื่อยๆเลยแหละนะแล้วก็น่าจะตามที่สามแสน defense ได้คิดว่า เอออันนี้ยังขาด passive ไอ้ passive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังเก็บไม่ครบนะบอกไว้ก่อนแล้วก็เล่นในทีม หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ใช่ทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมยังขาดการตีอีกสองครั้งเท่านั้นน่ะ ถ้างั้นมา ไปให้สุดก่อนดีกว่า ไปให้สุดแล้วค่อยพูดถึงมันนะครับว่าเป็นยังไงครับอันนี้ยังไม่ได้เก่งเต็มที่ของเขานะฮะเขายังเก่งได้มากกว่านี้ด้วยนะฮะ โอเค เบโตฟ้าก็ทำการ support เพื่อนไปก่อนจากการตีไม้ตายครับ ถ้าติดเบิ้ลไม้ตายได้จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเบโตฟ้าว่าไง เอาไหมเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลไม่เป็นไรฮะ รอบนี้ damage จะเท่าห้าล้านเหมือน turn เมื่อกี้หรือเปล่ามาลองดูกันเพราะเราขาดลิงก์ Lr ไปนะตอนนี้นะฮะ หกล้านแรงกว่าเดิมครับผม มันก็แหงอยู่แล้วครับมี support มาให้เท่าทุนแหละ เบิ้ลไม่ตายเหอะ ไม่ตาย ไม่ไม่ติดเลย อีห่าเอ้ยจะบอกว่านี่ผมโชคร้ายเหมือนกันนะคือแบบ มันติดเบิ้ลไม้ตายเล็กแค่ครั้งเดียวอะท่านผู้ชม ปกติมันจะแรงกว่านี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ตีเบิ้ลไม้ตายเล็กเพิ่มมันจะถึกกว่านี้และก็แรงกว่านี้ไงเพราะมัน stack จากไม้ตายเล็กได้อะ แต่อันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ stack หาอะไร stack แค่ครั้งเดียวมันก็ไม่มีเบิ้ลอีกเลย เบิ้ลธรรมดากันบ่อยมากขนาดแม่ง <laughs> กูก็อุตส่าห์พูดไปอยู่แล้วเบิ้ลจาก passive high chance แม่งก็ติดง่ายติดง่ายไอ้หาง่ายก็เหี้ยแล้วแม่งไม่ติดสักรอบเลยจาก high chance ไม้ตายอ่ะ ติดรอบเดียวมั้งไม่ติดเลย รอบเดียวก็หายไปเลยอะไรเงี้ยโอ้โหบ้าไปแล้ว บอกเลยว่าเสียจุยมากฮะผมเสียจุยจริงๆเลย จริงๆนะเสียจุยมาก ไม่อยากเชื่อว่ามันจะไม่ยอมติดอะไรให้ผมเลยก็นั่นแหละก็เป็นตามสไตล์อะครับมันก็เป็นโอกาสอยู่แล้วมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างผมเข้าใจอยู่ แต่นี่มันเบิ้ลธรรมดาบ่อยไงมันก็เลยแบบอาจยังทำให้มันไม่เก่งเต็มที่แต่ขนาดนี้แบบว่า อันนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ติดเบิ้ลไม้ตายมันก็ยังถือว่าแรงนะแบบหกล้านห้าล้านอะไรปกติแล้วอะเออ คือตีไม้ตายเล็กแค่ครั้งเดียวเองอะ เพราะว่าหลักๆคือความเก่งของมันก็ค่าเก็บคุณเก็บ passive เต็มที่แล้วอะ มันก็ยังมีจากการที่คุณได้ stack เอ ที เค defense ไม้ตายเล็กด้วยนะมันยังไม่ได้หมดง่ายๆไงความเก่งของมันอะ อย่าเพิ่งฆ่าตายเบโต้สวยนั่นแหละเหลือไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงให้เบโต้แดงได้โชว์เป็นการปิด job ดีกว่าเพื่อน นะ อ่ะ โอ้ว้าวลิงก์กับเบโต้ห้าปีได้ อืมมันก็ได้แค่สี่ลิงก์เหรอวะแต่ได้ลิงก์ Lr ไงเออได้ลิงก์ Lr อยู่ ถือว่าดี เบโต้ห้าปีมันมันไม่มีลิงก์ Warrior God ผมลืมไป เป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้วะ ลิงก์กับเบโต้ฟ้าเหมือนเดิมดีกว่าวะเนี่ย ไม่เอา damage อย่างนี้ดีกว่าถ้าจะเอา damage งั้นก็จัดมาฮะ ดูซิว่าใครจะตายก่อนกันระหว่างสลักกับผม นะครับคือถ้าเกิดมันไม้ตายดักหน้าใส่เบโต้แดงผมอะตายได้นะครับ defense สองแสนหนึ่งตั้งต้น แบบที่ว่าไม่ได้มี support นะครับอืม หลังยิงเสร็จก็น่าจะขึ้นหลักสามแสนได้เหมือนกัน โดนเตะเก้าหมื่นโดนเตะแรงนะ ห้าล้านสามนะครับผมจัดไปเก็บไม่ครบยี่สิบสี่คิ มันก็จะลงประมาณนี้ครับประมาณหลักห้าล้านสามล้านก็ว่าไป ห้าล้านสามล้านไม่ใช่ห้าล้านสามล้านเดี๋ยวห้าล้านถึงหกล้านอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าความแรงมันจะไม่ได้คงที่ไงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่ตายตัวเลยครับขึ้นอยู่กับว่าจังหวะ turn มี sup ไหมลิงก์ประมาณไหนนะครับผมเก็บ passive ไปถึงไหนแล้วบ้าง stack damage ไปได้กี่รอบเลยครับมันจะมีปัจจัยเยอะมากกับ damage ของมันนะครับมันจะไม่ตายตัวทุกครั้งแน่นอนคือขึ้นอยู่กับว่าดวงคุณน่ะได้ติดเบิ้ลไม้ตายกี่ครั้งติดบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยปัจจัยมันเยอะดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ แรงถึกเหมือนกัน มันไม่เชิงถึกอ่ะมันมันจะไปเชิงแรงมากกว่าถึกเพราะว่า defense มันก็ประมาณหลัก สองแสน สามแสน ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เวอร์ไง แต่ว่าถ้าพูดถึงแง่ตัวฟรีก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับในแง่ตัวฟรี นะครับมันไม่ได้มีการกาดอะไรมาให้อะตัวเนี้ย ไม่ได้มีการกาดหรือการ damage ก็แค่แบบมี defense เฉยๆก็ยังโดนแรงได้เหมือนเดิมปกตินะ แต่ถือว่าเล่นสะใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าผมก็ test แค่นี้แล้วกันนะไม่ได้ test มากมายเท่าไหร่เอาให้พอเห็นภาพพอว่าเป็นยังไงนะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมไปเล่นเองอ่ะอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ตีเบิ้ลไม้ตายเล็กเลยไง อืมนั่นแหละนะก็ตามนี้นะครับผมเป็นเบจิโต้บลูที่ไม่แย่นะฮะเป็นตัวฟรีคุณสามารถฟาร์มฟรีได้สามารถอัพกระดานเองได้สามารถดูเส้นทางเองได้ไงไม่ต้องไปนั่งเปิดกาชาหาตัวละครปวดทางเพิ่มนะครับนี่คือตัวฟรีล้วนทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งดีมากแล้วนะฮะเข้าทีมหลักได้เลย นะ damage ก็แรง defense ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับนะครับผมนั่นแหละนะใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของเบจิโต้บลูแดงตัวนี้มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครลองเล่นไปแล้วบ้างรู้สึกไงมาลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย